สวัสดีครับ เอาใหม่นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึง โบสถ์สีม่วงแล้วนะครับ ตะกี้นี้ มาทางนี้มาทางนี้ นี่นะครับ อันนี้อะไร บัวจิ๋ว ประดับเสา อันนี้ อยู่ในศาลานะครับ เรายังไม่ได้ขึ้นไปที่โบสถ์
เข้าไปถ่ายรูปหน่อยไหม
ฮะ
ถ่ายรูป
ครับ
เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนนะฮะ
เดี๋ยว ขึ้นไป
ข้างบนขึ้นได้ใช่ไหมครับ
ขึ้นไปก่อนเดี๋ยวขึ้นไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาทำบุญ
ต้องต้องถอดรองเท้า
ถอดถอดถอด ถอดตรงนี้เลยนะ ตอนนี้เรากำลังขึ้นไป ที่ โบสถ์สีม่วง ครับ เอาใส่บาตรใส่บาตรทำบุญ เอาปัจจัยใส่ เอาถือถืออันนี้ให้หน่อย ถืออันนี้ให้หน่อยจะเอา
คืออะไร
ปัจจัยร่วมใส่บุญถืออันนี้ให้หน่อยถือไว้
มาถือเอา
นะครับนี่ครับเราได้แล้ว เราจะขึ้นไปถวายอุโบสถ ได้แล้วนะครับ โอ้โหสวยงามมากเลยแต่ยังไม่เสร็จนะครับ ยังไม่เสร็จเราก็บูชา เอาสิ่งของที่จะไปประดับ อุโบสถเนี่ย ดูข้างบนนะครับ โอ้โห โอ้โห คนที่เกิดวันเสาร์อธิษฐานได้นะครับคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ย นะครับ ทุกคนมาก็มาบูชาสิ่งของที่จะมาประดับ ร่วมด้วยช่วยกัน นะครับอันนี้ เราจะมาอธิษฐาน นะครับสิ่งที่เราต้องการมาเพื่อมาเปิดบุญ สาธุสาธุพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานัง ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงข้าพเจ้าขออัญเชิญคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าขอองค์ท่านจงเสด็จลงมาประทับสู่องค์ท่าน ขอองค์ท่านจงศักดิ์สิทธิ์มีอิทธิฤทธิศักดาเดชานุภาพ สามารถดลบันดาลให้กับข้าพเจ้าผู้อธิษฐานจิต จงสำเร็จผลดังเจตนาทุกสิ่งทุกประการ ข้าพเจ้ามาขอพรขอบารมีขอกายสังขาร ให้ตัวตนข้าพเจ้าลูกหลานบริวารของข้าพเจ้า มีสุขภาพร่างกายที่ดี นะโมพุทธายะนะมะพะทะนะโมพุทธายะนะมะพะทะ อิติปิโสภควาอิติปิโสภควายมราชา อิติปิโสภควา ขอนอบน้อม บูชาคารวะองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ขอพระองค์ จงศักดิ์สิทธิ์มีอิทธิฤทธิศักดาเดชานุภาพสามารถดลบันดาลให้ข้าพเจ้า กายสังขารขอนอบน้อมถวาย เครื่องประดับอุโบสถแห่งนี้
อันนี้เราไปวาง
ขอให้ท่านจงรับเมื่อรับแล้วขอความสุขขอความเจริญจงเกิดจงมี นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ อันนี้เอาไปวางไว้ตรงไหน อ๋อเนี่ยเหรอ
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวค่อยไปวาง
อืม
เอาถ่ายรูปให้ก่อน ถ่าย เกิดจะฝ่าไทย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว หาที่วางก่อน นะครับ ถ่ายรูปเสร็จแล้ว เพราะว่า เอาไปถ่ายให้หน่อย ถ่ายรูปจะนั่งเด้อ
ตรงเสานี้ก็สวย โอ้สวยมาก หนึ่งสอง ถ่ายมุมนี้ให้หน่อยสวยมาก
ภาพสวยๆต้องเก็บนะครับท่านผู้ชม ภาพสวยๆต้องเก็บ เก็บให้ เอฟ ซี ดู เก็บให้ เอฟ ซี ดู นี่นะครับ เนี่ยทั้งเสาทั้งอะไรสวยงามมากเลย ฝาผนังก็สวย ฝาผนังก็สวย สวยอยู่นะครับ นี่นะครับใครได้เห็นแล้วก็อธิษฐานสาธุเอานะครับ ให้อธิษฐานสาธุเอาเอาเลยครับเอาเลย เม็ด ที่อำเภอเสนานะครับอุโบสถสีม่วง เราก็ไปไหว้พระธาตุทั้งสี่ทิศ นะครับใครมาก็มาบูชาเนี่ยเครื่องประดับอุโบสถ นะครับ ประดับอุโบสถ